ครับจิ้วจิ้วไปได้เท่าไหร่ฮะได้ไหม damage จะรุนแรงหรือเปล่า combo ต่อไหม combo ไม่มีแล้วนะครับแม่สิ้นสุด combo แล้วนะครับเงินรางวัลรวมนะครับสรุปว่าทั้งหมดนี้ free spin 12 ครั้งได้ 3,204 บาทนะครับ โอ้โหสุดจัดจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เกม Gem Saver นะครับเป็นเกมของค่าย PG ลูกรักของผมเองนะฮะซึ่งเกมนี้นะครับเราจะต้องรับบทเป็นนักดาบนะครับมีหน้าที่ตามหาอัญมณีพวกเพชรนิลจินดาต่างๆนะครับแล้วก็ระหว่างทางนะครับก็จะมีเหล่า monster มากมายให้เราได้กำจัดนะครับซึ่งบอสตัวใหญ่ตัวการของเรานั่นก็คือแม่มดวายร้ายนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการที่เราจะได้เจอกับแม่มดนั้นนะครับเราจะต้องเก็บ scatter ให้ครบทั้ง4ช่องนะฮะนี่นะครับ scatter แบบนี้นะครับผมลืมบอกนะครับเกมนี้ผม bet ตาละ30 บาทนั่นเองครับเบาๆไปก่อนนะครับแล้วก็มีทุนมาที่ 14,000 บาทนะฮะทุนค่อนข้างหนานะครับสำหรับรอบนี้ ใครที่สนใจนะครับอยากเล่นเกมนี้นะครับสามารถ add ลิงก์ด้านล่างนะครับไปสมัครได้เลยรับเครดิตฟรีทันที100 บาทนะครับไม่ต้องแชร์ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นครับสมัครปุ๊บรับปั๊บเลยทันทีนะฮะรับไปทันทีเลยครับ100 บาทนะครับคลิกลิงก์ไปสมัครกันได้นะครับแล้วก็คลิปนี้นั้นนะครับจะทำเพื่อรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผู้ที่อายุไม่ถึง18 ปีไม่แนะนำนะครับหมุนไปครับตอนนี้นะครับกำลังล่าอัญมณีอยู่นะฮะไม่รู้ว่าระหว่างอัญมณีกับแม่มดจะเจออะไรก่อนนะครับแล้วได้กำไรเท่าไหร่นะฮะมาลุ้นเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอัญมณีมาแล้วครับผม เกมนี้นะครับถ้าเกิดว่าช่องไหนที่ได้รางวัลไปแล้วนะครับช่องด้านบนมันก็จะร่วงลงมานะครับเกมแบบนี้เนี่ยถือว่าเล่นและมีโอกาสที่จะได้กำไรสูงมากนะครับปั่นไปครับผมตาละ30 บาทนะฮะ มากันอีกแล้วครับผมปั่นไปครับปั่นไปครับอัญมณีจงมาครับหรือว่า scatter เจอแม่มดก็ได้นะฮะอยากปราบแม่มดจังเลยจังหวะนี้ปั่นไปนะครับอัญมณีได้เท่าไหร่มาหรือยังมาหรือยังจะมีแววแม่มดหรือเปล่านะ เกมนี้เนี่ยนะครับเราเป็นนักดาบนะครับเราจะต้องฝ่าฟันตามหาอัญมณีแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าโชคดีเนี่ยนะครับเจอแม่มดแล้วถ้าเราปราบได้เนี่ยบอกเลยว่าปังสุดๆเลยครับปังมากๆฮะรายเงินรางวัลเนี่ยบอกเลยว่ามากมายก่ายกองเลยทีเดียวฮะอันนี้ผมพูดเกริ่นไว้ก่อนนะเผื่อว่าจะเจอนะครับถ้าโชคดีเจอจริงก็ถือว่าโอ้โหบอกเลยว่าปังไม่ไหวนะครับปังไม่ไหวไม่เจ๊งแน่นอนนะฮะ30 บาทเนี่ยเล่นเบาๆนะครับผมถ้าใครที่มีทุนเยอะกว่านี้ก็สามารถเล่นมากกว่านี้ได้นะฮะปั่นไปครับ scatter มาที scatter มาทีอัญมณีก็ยังครับ มาครับปั่นไปอีกครับมาล่วงลงมาครับมา combo เรื่อยๆฮะ combo เรื่อยๆไปเลย combo มาแล้ว combo มาแล้ว วายมาครับวายมาตรงกลางนะฮะ แยกชิ้นไป scatter มา3แล้วนะครับตอนนี้เจอแม่มด3ตัวแล้วนะฮะขาดอีกเพียงแค่1ตัวร่วงลงมาครับลุ้นครับหัวใจตึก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 เลยฮะตอนนี้มันจะมีจังหวะให้เราลุ้นด้วยนะฮะระหว่างที่จะมีช่องด้านบนร่วงลงมานะครับเอามาครับขออีก scatter อีกอันเดียวขอ scatter อีกอันเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะ โอเคมีโอกาสแล้วแต่ว่าตอนนี้ฮะร่วงลงมาครับ มาหรือยังมาหรือยังดูดิด้านบนนี้ว่างเยอะมากมาครับ1 2 3อันสุดท้ายยังไม่เจอครับ scatter แต่ก็ยังมีโอกาสต่อครับ combo มาต่อเรื่อยๆยัง combo เรื่อยๆครับขอ scatter ช่องเดียวแม่มาแล้วครับผมแม่มดนะฮะรางวัลก้อนโตนะครับตอนนี้มันสรุปรางวัลก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยสรุปรางวัลเสร็จแล้วนะครับเราจะไปฟันไปกำจัดแม่มดกันนะครับตอนนี้ได้มา 1,486 บาทนะฮะ กดไปครับมา free spin นะฮะ12 ครั้งนะครับ ได้ free spin 12 ครั้งนะครับเดี๋ยวผมกดเริ่มเลยแล้วกันนะครับมา นักดาบนะครับเราจะต้องกำจัดแม่มดให้ได้นะฮะถ้าเกิดว่าช่องอัญมณีหรือว่าช่องที่อยู่ด้านล่างนะครับผม มี combo นะครับมันก็จะทำ damage กับแม่มดนั่นเองแล้วก็ตัวคูณนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับตอนนี้ยังคูณ2อยู่นะฮะยังมี damage หรือเปล่าตอนนี้ free spin ไปแล้วนะครับเหลือ9ครั้งนะครับ damage มาหรือยังครับยังไม่มาครับแม่มดยิงเราเรื่อยๆแม่มดยิงเราแล้ว free spin เราจะลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต้องลุ้นนะครับให้อัญมณีนะครับทำลายแม่มดตัวนี้ให้ได้นะฮะยิงไปแล้วครับผมได้มาคูณ4แล้วนะครับ combo คูณ4แล้วนะฮะ combo ตัวคูณเนี่ยไม่ reset ด้วยนะฮะมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะตอนนี้ free spin เหลือ5นะครับไปครับจิ้ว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 ยิงมันครับกำจัดมันให้ได้ฮะแล้วก็คูณ6ไปแล้วคูณ6ไปแล้วฮะคูณ6ไปแล้วยังไงต่อ จิ้วจิ้ว damage ได้อีกแล้วได้ damage มาอีก800ครับตอนนี้ ขาดอีก7ช่องฮะจะคูณเท่าไหร่แล้ว คูณได้ไหมได้ไหมคูณ8ไปแล้วครับตอนนี้คูณ8ไปแล้วครับนะฮะยังไม่หยุดครับ free spin ยังเหลืออีก5อยู่นะฮะยังไม่ลดลงเลยตอนนี้เรา combo เรื่อยๆนะครับทำ damage ให้กับแม่มดรัวๆเลยนะฮะอ่ะตอนนี้นะครับผมมาหมดแล้วนะครับ free spin รอบนี้นะครับยังเหลืออีก5นะฮะแต่ว่าตอนนี้ไอช็อตเมื่อกี้นะครับ damage รอบเมื่อกี้เนี่ยได้มาแล้วนะครับ 1,713 บาทนะครับแต่ว่า free spin เนี่ยยังเหลือ5นะครับยังไม่หมดนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเลยครับสำหรับรอบถัดไปฮะช็อตนี้ครับแม่มดฟันไป2ทียังครับแต่ก็นี่ครับทำ damage สวนกลับคืนได้ครับได้มีอีก600 บาทฮะคูณ10ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าถ้าได้ damage ทีนึงเนี่ยนะครับบอกเลยว่าคูณ10นะครับแม่ไม่ธรรมดานะฮะโอ้โหโบนัสนี่คูณเยอะมากนะครับไปต่อครับ damage ตอนนี้ free spin ก็ยังเหลือนะครับสามารถทำ damage กับแม่มดได้อยู่นะฮะไปครับจิ้วจิ้วฮะได้มาอีกครับไปนี่ปิ้วปิ้วปิ้วนะครับได้มาอีก90 บาท ปังปังนี่ครับฟันมันครับได้มี90 บาทฮะยังไงต่อยังไงต่อฮะ มาครับอีก90 บาทนะครับแล้วก็ได้วายมาด้วยฮะได้วายมาด้วยทำ damage ไปอีกครับอีก3อีก4ช่องนะฮะคูณ12ไปแล้วครับตอนนี้คูณ12ไปแล้วนะฮะตอนนี้ ขออัญมณีพลังอัญมณีนะครับกำจัดแม่มดทีนะฮะได้มาอีก216 บาทครับแม่หยุดเร็วเหลือเกินนะครับแต่ว่า free spin เนี่ยยังเหลืออีก2ตอนนี้ได้มา786 บาทอันนี้คือได้มาเพิ่มอีกนะครับเหลือ free spin อีก2นะครับจังหวะนี้ครับแม่มดทำ damage ไปนะฮะเราจะสามารถ counter attack ได้หรือเปล่านะครับสุดท้ายแล้ว free spin สุดท้ายแล้วนะครับจิ้วจิ้วไปได้เท่าไหร่ฮะได้ไหม damage จะรุนแรงหรือเปล่า combo ต่อไหม combo ไม่มีแล้วนะครับแม่สิ้นสุด combo แล้วนะครับเงินรางวัลรวมนะครับสรุปว่าทั้งหมดนี้ free spin 12 ครั้งได้ 3,204 บาทนะครับ โอ้โหสุดจัดจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะใครสนใจอยากเล่นแบบนี้นะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับไปขอเครดิตฟรีได้นะครับ100 บาทสำหรับคนที่สมัครใหม่เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ